ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดูวิธีการลอกสี ออกจากผนังนะครับซึ่งสีตัวนี้มันเก่าแล้วนะครับซึ่งผมเอาเกรียงเนี่ย ขูดแล้วแต่ก็ไม่ออกนะครับแล้วก็ ลองใช้น้ำยารองพื้นเนี่ย ทาปรากฏว่าสีมันปูดออกมาครับ แล้วมันก็กระเด็นครับไปติดกับผนัง กลายเป็น glitter แบบนี้เลยนะครับกลายเป็นแบบ คือ กลายเป็นเกล็ดติดกับผนังแบบนี้เลยนะครับมันทำให้แบบ ผนังดูไม่เรียบร้อยเลยอะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอา น้ำยาลอกสีเนี่ยมาลองลอกดูนะครับว่า จะออกมา เรียบไหมนะครับ ส่วนที่ผนังของสีที่ไม่โดนน้ำเนี่ยก็จะไม่มีอาการแบบนี้นะครับเมื่อเราทา ตัวน้ำยารองพื้นของ TOA ไปแล้วก็จะเรียบดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า ด้านนี้โดนน้ำสะสมมาหลายปีนะครับ น้ำมันรั่วจากแอ่งด้านบนนะครับที่ผมได้ทากันซึมไปในคลิปที่แล้วนะครับ มันรั่วตามรอยต่อลงมานะครับทำให้สีเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาลองลอกสีออกดูนะครับผม
ตอนแรกไม่ออกเลย ก็ขูดไงก็ไม่ออก เจอน้ำยาลอก
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแก้ปัญหา ผนังนะครับที่เราไม่สามารถจะลอกสีโดยการใช้เกรียงได้นะครับก็ลองเอา เป็นผนังปูนเก่านะครับที่สีหมดสภาพแล้วผมลองใช้เกรียงเนี่ยขูด ก็ไม่ออกนะครับแต่ว่าปรากฏว่าพอเราทารองพื้นเนี่ย เข้าไปครับมันทำให้สีบวม บวมออกมาแล้วมันก็แห้งกลับเข้าไปติดที่ผนังอีกรอบนึงนะครับ ทำให้เนี่ยสีแข็งเป๊กแล้วก็ไม่สวยเลยนะครับผมก็เลยจะทำการ ลอกสีผนังนะครับโดยการใช้ น้ำยาของ TOA Paint Remove ตัวนี้นะครับเอา สีเก่าออกนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับก่อนการที่เราจะใช้ น้ำยาลอกสีนะครับจะต้องมีถุงมือยางนะครับ หน้ากากนะครับแล้วก็แว่นตาใสนะครับเพราะน้ำยาตัวนี้เวลาเปิดเนี่ย มันจะกระเด็นนะครับจะต้องมีการระบายแรงดันออกก่อน นะครับแล้วก็มือป้องกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า เวลาที่เราจะ โอเปเรตอะไรที่เกี่ยวกับสารเคมีนะครับก็ต้องมีการ ป้องกันนะครับผม ให้ดีนะครับ โดยการใส่หน้ากากนะครับป้องกันก่อน สวมแว่นตานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดใกล้ๆกันนะครับ ถังเป่งเลยนะฮะ เวลาเปิดเนี่ย เขาให้บอกว่าให้ระบายแรงดันก่อน เดี๋ยวเราจะระบายแรงดันก่อน นะครับผม ในการเอามือบังไว้นะครับแล้วก็ เอาของตอกลงไปเลย นี่นะฮะ จะมีแรงดันออกมาเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเนี่ยแรงดันทำให้ถังปกติน้ำยาจะกระเด็นเข้าตาเลยนะครับอันตรายนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ น้ำยาลอกสี ใส่ในนี้ก่อนนะครับ น้ำยาจะเป็นเจลแบบนี้นะครับ โดนสีอะไรก็ตามลอกออกหมดเลยนะครับ จับกล้องถ่ายก่อน แล้วก็ใช้แปรง จุ่มในเจ้าน้ำยาลอกสีนี้นะครับ ทาไปครับ ตัวนี้โดนผิวหนังจะแสบนะครับ เรามาดูว่า มันจะสามารถ ลอกสีเก่าออกให้เราได้ไหมนะครับ นะฮะ เราจะทาเข้าไปเลย เริ่มปูดแล้วนะครับสีที่เริ่มหมดสภาพนะครับ ตรงไหนที่มันหมดสภาพนะครับมันจะปูดขึ้นมานะครับ ผมหมดทางเลือกในการ ลอกจริงๆผมต้องใช้น้ำยาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยเรามาลองขูดดูเห็นไหมฮะ ออกไม่ได้เลยนะ มันจะออกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ก็จะทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย
ตอนแรกไม่ออกเลย ก็ขูดไงก็ไม่ออก เจอน้ำยาลอกสีเข้าไป นะครับออกง่ายเลยนะฮะ ก็คือมันเกิดจากความ ที่ผมไม่รู้ด้วยนะครับผมเอาน้ำยารองพื้นเนี่ย ทาเข้าไปเลย พอทาเข้าไปเลยมันเจอกับสีที่ไม่มีคุณภาพนะครับ มันก็ทำให้ สีมันโป่งออกมาเป็นแผ่น แล้วมันก็กลับไปติดที่ผนังครับ เอาไม่ออกทีเนี้ย ทำไงอ่ะขูดไงก็ไม่ออกนะครับ ก็เลยใช้น้ำยาลอกสีนี่แหละ นะครับ ออกเรียบร้อยเลยโอเคนะครับ แต่ว่าระวังนะครับน้ำยาลอกสีตัวนี้ห้ามโดนพวกสุขภัณฑ์พลาสติก อะไรต่างๆนะครับ มันกัด เละตุ้มเป๊ะเลยนะ ต้องหาอะไรมากันไว้นะครับ อันนี้เราไม่มีทางเลือกนะครับ เนี่ยนะออกง่ายเลยครับ ตอนแรกผมเอาเปียงขูดยังไงเนี่ยก็ไม่ออกนะ มันแข็ง ตอนนี้เจอน้ำยาลอกสีเข้าไปเป็นไงครับ ออกเลยนะฮะแต่ก็อย่าทิ้งไว้นานนะครับ คือพอถ้าเกิดน้ำยามันแห้งเนี่ย มันก็ขูดไม่ได้เหมือนกันนะ ออกมาเยอะเลยนะครับเนี่ย ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการที่จะลอกสีในกรณีที่เราไม่สามารถใช้เกรียงขูดได้นะครับ ก็ใช้น้ำยาลอกสีของ TOA นะครับ ช่วยได้ นะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากป้องกันนะครับ อันนี้ผมเปิดเพื่อพูดนะครับ ปกติต้องใส่โอเคนะครับ ก็
โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการลอกสี ออกไปจนหมดแล้วนะครับ เราจะใช้เจ้า TOA Extra Wet ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่จะทารองพื้นเพื่อ สีตัวนี้มันสามารถที่จะระบายความชื้นออกจากผนังได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันความชื้นได้นะครับ ก็เป็น รองพื้นนะครับ สำหรับการที่เราทาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราได้ทา รองพื้นไปแล้วเนี่ย ลักษณะของพื้นผิวจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราลอกสีไปแล้ว ตอนนั้นลอก ออกไปแล้วเละหมดเลยใช่ไหมตอนนี้ก็ได้ทา ทับไปแล้วนะครับ ก็สีก็จะติดดีนะครับ อย่าลืมนะครับ เราต้องกำจัดแหล่งของความชื้นให้ได้ซะก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการลอกสีแล้วก็ทาสีลงไปใหม่นะครับ ถ้าเกิดเรายัง ไม่สามารถที่จะกำจัดแหล่งความชื้นได้ เราทำอย่างนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากสำหรับการที่ทำการลอกสีแล้วก็ทำการรองพื้นมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ